สวัสดีครับแฟนเพจบ้านป้าจันทร์สร้างอาชีพทุกคนนะครับ คลิปนี้พี่ชายจะพามาดูงานทำถุงสำหรับใส่ แป้งนะครับ ที่บรรจุแป้งของเพจบ้านป้าจันทร์สร้างอาชีพนะฮะคือว่าผมได้ซื้อเครื่องมือนะครับ ที่เป็นงานสกรีนถุงพลาสติก เอามาทำงานเองนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วงานมันก็ไม่ได้มีเยอะอะไร แต่ว่าเราก็อยากจะ สร้างงานขึ้นมาอีก นะฮะ ให้มันเป็นอีก อีก อีกงานหนึ่งนะฮะ อีกอาชีพหนึ่งนะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยพี่ก็อยากจะ ทำแบรนด์ให้หลายๆคนหลายๆแบรนด์นะฮะ โดยการพิมพ์ถุง แล้วก็บรรจุแป้งให้ด้วยนะฮะ อืม ก็เดี๋ยว ไปดูไปดูกัน ว่าใครจะทำให้นะ แล้วก็ไปดูวิธีการทำ คร่าวๆคร่าวๆ ไปดูกันเพลินๆนะครับ ไป กินได้ พวกไอไองานไฟฟ้าน่ะ
มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
น่ะเห็นไหม เออ มันโดนน้ำมัน เช็ดดิ ต้องทีนี้ต้องเอาผ้าเช็ด ต้องเอาผ้าชุบน้ำมันเนี่ยเช็ด แต่ดู เอาไปวางเนี่ย เอาไปวาง แล้วดูใต้ เห็นไหมดูใต้นั่นน่ะ สีมันเลอะเลอะออกมาเห็นไหม เออ ต้องเอาผ้าชุบเนี่ยเช็ด ชุบไอ้นี่ก่อน เช็ดบล็อกก่อน เช็ดออกแล้วก็ทำไปสองสามทีมันก็หาย จะไปพ่นสูงขนาดนั้นมันไปโดนสีข้างบน เออ เห็นไหม เช็ดออกข้างบนด้วย เห็นไหม นี่มันมันเลอะมาถึงตรงนี้เลยข้างนอกเลยเห็นไหม
ไม่เหนียวเลยนะ
เช็ดออกให้แห้งเลย เช็ดออกให้เกลี้ยงไว้นะ ไม่งั้นไปติดถุง ถุงก็จะแดงไปหมดอ่ะ เอาเอาผ้าสะอาดเช็ดออกด้วยนะ รอบก่อนก่อนจะแบบ พอเช็ดเสร็จใช่ไหม พอเช็ดเสร็จไอ้สีอะไรออกเสร็จแล้วก็เอาเอาด้านสะอาดสะอาดเช็ดอีกทีนึง จะได้เกลี้ยง เนี่ยด้านเนี้ยสำคัญด้านที่พิมพ์เนี่ย เป็นที่สีมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยลื่นด้วยแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเราหาสีที่มัน ที่มันใช้ดีๆหน่อย ติดดีๆ อันนี้ก็ติดสีที่สั่งมาใหม่เนี่ยแต่มันจางไปหน่อย
อย่างนี้โอเคไหม
ฮะ
อย่างนี้โอเคไหม
เออ แล้วก็เอาเอาด้านสะอาดสะอาดเช็ดอีกทีนึงตะกี้เช็ดยัง นั่นแหละ อ่ะเอาสีเติมลงไปทีนี้
เติมไปแล้ว
เติมไปแล้วเหรอ
เติมไปแล้ว
ไม่ได้ก็ทิ้งไว้
อย่างนี้ก็เสียเลยดิ
ก็เอาตากไว้เผื่อบางทีบางทีมัน มันต้องเทสต้องอะไรเงี้ยก็จะใช้
อืม
เออ นั่นแหละ ชึบ กด ต้องลากมาสุดก็ได้นะ เปลืองแรง
เนี่ยไม่ติด
ได้ไหม เออ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรอบต่อไปมันก็ติด มัน มันไม่ติดเพราะมันโดนน้ำมันนะนี่ไง
อืม
น้ำมันมันยังติดอยู่ในผ้าเนี่ย ทำไปสองรอบสามรอบมันก็หาย หายยัง
อืม
เริ่มหายแล้ว เดี๋ยวรอบหน้ามันก็ดีขึ้น เดี๋ยวเราค่อยไปคัดอีกทีหนึ่งตอนเก็บอ่ะ อันไหนมันไม่ค่อยติดเราก็คัดออก ต้องรีบทำไปก่อนแล้ว เดี๋ยวสีมันแห้ง สีแต่ละยี่ห้อก็ character ไม่เหมือนกันอีก แล้วจะลองสั่งอีกยี่ห้อหนึ่งวินตัน ทานากะมันเร็วไป แต่ว่ามันติดดีใช่นะ เนี่ยขยี้ยังไงก็ไม่ ไม่ ไม่หลุดเนี่ย สีเกาะอย่างดีเลย
น่าจะคนละสีหรือเปล่า
แต่สีมันจางไง
สีมันติดนะเนี่ย
แต่ต้องถามมันอะ อันนี้กลับไปถามมัน เป็นไงบ้างฮะ พอดู ดูเครื่องมือทำถุงของเราแล้ว พอมีมาตรฐานหรือเปล่านะ ใครนะ พอดูแล้วมีไอเดียอยากจะทำแบรนด์นะ ไม่ว่าจะเป็นทำแบรนด์ขนมโตเกียว ขนมในกรอบอะไรเงี้ย หรือว่าทำ ทำแบรนด์เครป หรือว่าใครที่ ที่ทำแบรนด์ ทำแบรนด์สินค้าอยู่แล้ว แล้วก็ใช้ถุงประเภทนี้อยู่แล้ว พิมพ์สีเดียวอยู่แล้ว อยากจะให้เราพิมพ์ให้นะ ลองทักมานะครับ ทักมา ติดต่อมานะ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าพอจะทำได้ไหมนะ ในราคาก็เป็นกันเองนะครับ ผมพยายามที่จะ สร้างงานขึ้นมาก่อน แล้วก็ ก็ทำงานที่กำไรไม่ ไม่ต้องเยอะ แต่ว่าก็ทำด้วยกันไปนานๆ อะไรอย่างนี้นะครับ สไตล์ผมก็จะเป็นอย่างนั้นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ